ตรงและจริงใจ สัจจะบารมี คือความตรงและจริงใจ ที่จะอบรมเจริญกุศล เพื่อการละกิเลสอกุศล ด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยโลภะที่ติดข้องไม่ตรงต่อความจริง จากการสนทนาพื้นฐานพระพิธรรมที่มสภสิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กราบเรียนท่านอาจารย์ถึงความสำคัญของสัจจะบารมี
ก็เป็นผู้ที่ตรงจริงใจ
ตรงและจริงใจกับอะไรยังไงครับ
ฟังธรรมะทำไม
ฟังธรรมะเพื่อเข้าใจ
แน่ใจเลยค่ะ แน่ใจหรือ แม้แต่การที่จะเป็นผู้ที่รู้ประโยชน์จริงๆและความจริงใจจริงๆก็คือว่าเพื่อเข้าใจ แต่เพื่อเราจะได้เข้าใจ
เพื่อเข้าใจกับเพื่อเราจะได้เข้าใจต่างกันยังไงครับ
เพื่อเข้าใจเพราะรู้ว่าไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมีคำใดที่ทำให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องก็เข้าใจดีกว่าไม่เข้าใจแต่ถ้าฟังเพื่อเราจะได้เข้าใจสิ่งนั้นรู้สิ่งนี้สามารถที่จะตอบอย่างนั้นได้หรือว่าได้ลาภได้ยศเป็นต้น ฟังเพราะเหตุว่า ฟังก็ดี จริงใจไหม
ฟังให้สบายใจ
ค่ะฟังก็ดีแค่ก็ดี แต่การจริงใจที่เห็นคุณ ของธรรมะต่างกันไหม
ระดับก็ต้องต่างกัน
ค่ะก็เป็นแต่ละหนึ่งฟังก็ดีฟังบ้างไม่ฟังบ้างใช่ไหมคะฟังด้วยความเป็นเราอยากจะรู้บ้างตรงนั้นตรงนี้ก็ด้วยความเป็นตัวตน แต่ฟังเพราะรู้ว่ามีกิเลสและความไม่รู้มากมากมายค่ะจะเก็บไว้ทำไมหาทางเอาออกดีไหมใช่ไหมคะเรียกว่าเพิ่มพูนให้มากขึ้นปัญญาตรงที่จะเห็นโทษของอกุศลและเห็นประโยชน์ของกุศลเพราะฉะนั้นทั้งหมดต้องมาจากความรู้ถ้าเป็นกุศลและอกุศลทั้งหลายก็มาจากความไม่รู้เพราะไม่รู้สิจึงได้เป็นทุกข์มากมายนักหนาเดี๋ยวโลภะเดี๋ยวโทสะเดี๋ยวสารพัดเรื่องเพราะไม่รู้แต่ถ้ามีความเข้าใจที่ถูกต้องขึ้นความเข้าใจต่างหากไม่ใช่เรา ก็เห็นประโยชน์ของการที่เดี๋ยวนี้มีสิ่งที่ปรากฏจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ
ตรงและจริงใจ
ค่ะ ฟังเพื่อเข้าใจสิ่งที่มีจริงที่กำลังปรากฏ จะได้ยินคำตอบของพวกที่ไปสู่สำนักปฏิบัติ ถามว่าไปแล้วเป็นยังไงทำไมไปจะได้สบายใจ
ก็ไม่ตรง
ค่ะ
ไม่จริงใจ
ไปเพื่อจะได้ไปแล้วสบายใจอย่างนั้นเลยค่ะเป็นสัจจะ
เขาได้ไปเป็นสมาชิกตรงนั้นเขาก็มีความจริงใจที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับลัทธิความเชื่อเขาตรงนั้นนะครับอย่างนั้นก็จะต่างไงกับความจริงใจจริงๆที่ถูกต้อง
อย่างนั้นจะเป็นสัจจะเหรอคะถ้าอย่างนั้นโจรก็ตั้งสัจจะได้ สัจจะของโจรแต่ผลคืออะไร นี่สัจจะที่เป็นบารมีต้องรู้ค่ะคำว่าบารมีหมายความว่าอะไร เพื่อถึงการดับกิเลสจะช้าจะนานสักเท่าไหร่ก็ตามเห็นโทษของกิเลสไหมและมีหนทางที่จะค่อยๆละคลายจนดับได้ด้วยจริงใจต่อการที่จะเข้าใจธรรมะ
ก็ก็อยากจะเป็นเพื่อนหรือจริงใจกับตรงนั้นเขาก็อยากจะไปช่วยในกิจกรรมเขาอยู่จะจะทิ้งเขาไปเลยก็รู้สึกกระไรอยู่อย่างเงี้ยครับท่านอาจารย์
ค่ะแต่ถูกคือถูกผิดคือผิดใช่ไหม และจะทำสิ่งที่ผิดเลยคะ เวลาคุณอนบช่วยใครให้อะไรใครหวังอะไรตอบแทนหรือเปล่า
ก็ไม่อยากได้อะไร
โดยไม่หวังสิ่งใดๆตอบแทนนั่นคือจริงใจ
ครับ ครับ
ให้คือให้ ช่วยคือช่วยจริงใจไหม เพราะฉะนั้นปัญญาทำหน้าที่ของปัญญาไม่มีใครไปทำหน้าที่ของปัญญาได้โลภะทำหน้าที่ของปัญญาไม่ได้เลยแต่โลภะอยากทำหน้าที่ของปัญญา ถ้าเป็นลูกศิษย์ที่ดีหวังดี ก็พูดความจริงกับอาจารย์ สบายมากเลยค่ะนั่นคือการช่วยการหวังดีการอนุเคราะห์อย่างยิ่งด้วยความจริงใจความซื่อตรง อะไรถูกก็กล่าวสิ่งที่ถูกต้องด้วยความหวังดีแล้วจะผิดยังไง